สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทาง YouTube กองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลตาอ็องนะคะ เป็นกิจกรรมรณรงค์สร้างความปลอดภัย สวมหมวกนิรภัยให้กับเด็กเล็ก เด็กปฐมวัย และก็ผู้ปกครองนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตาอ็องนะคะ ก็ได้ประกาศ ให้เป็นเขตบริเวณ ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% แล้วนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตาอ็องนะคะ กิจกรรมรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ให้กับเด็กปฐมวัยและก็ผู้ปกครองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ทางช่อง YouTube กองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลตาอ็องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ